สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เน่ก็ออกมาล้างรถเนาะ ก็จะนั่งท่าเป็นคิวเป็นคิวไปซี้แหละ เดี๋ยวเขาเจ้าแล้วคันทางหน้าเขาเจ้าก็กวักเฮาเข้าไป เบิ่งสโนยังขาวอยู่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นหั้นนะ เอื้อยกับอ้ายเขยเพิ่นสิมายาม เพิ่นมาแต่ต่างรัฐก็เลยมาล้างรถเกียมไปรับเพิ่น ถามว่าราคาล้างรถเทื่อหนึ่งอันเท่าใดนี่ละแม่นบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเน่ซื้อเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะ ซื้อดนแล้วมันลืม สีเขียวหั้นแม่นล้างแต่ข้างนอก ส่วนสีเหลืองหั้นแม่นล้างทั้งทางนอกทางใน เดี๋ยวตอนนี้ก็เข้ามาล้างแล้วพี่น้อง ก็อันดังปี๊ดๆนี่มันดังมาจากรถเน่เด้อ เพราะว่าเครื่องล้างอะนะมันไปต้องกล้องเนาะ แล้วมันก็เลยดัง ก็สิดังแบบนี้ไปเรื่อยๆจนว่าแล้วพู้นแหละ แต่ว่าบ่ได้ดนได้ล้างนี่นะ นี่ก็บ่ได้ลองตั้งเวลาเบิ่งเนาะ แต่ว่าบ่ดนดอกพี่น้อง บ่ฮอดห้านาทีซ้ำติ ล้างไปบึดนึงแล้วมันก็ค้างแบบนี้แหละพี่น้อง ไฟมันตกหั้นนะ ตกฮอดสองเทื่อพู้นนะ แปลกนี่ก็คิดย้านในใจอยู่ อ้าวเป็นอิหยัง มาล้างแต่ละเทื่อก็บ่เคยไฟตกแบบนี้หั้นนะ มาล้างแต่ละเทื่อนี่ก็บ่เคยได้ถ่ายคลิปเนาะ พอดีมื้อนี้มีเวลาคิดออกก็เลยอ้าวถ่ายไปหน่อยนึงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่แหละวิธีล้างรถอยู่เมกานะ ง่ายๆขี่รถเข้ามาบ่พอจักนาทีก็เป็นอันเรียบร้อย ตัวนี้มันล้างข้างนอก ถ้าอยากคลีนข้างในหั้นนะก็คือต้องได้ขี่รถออกไปแล้วก็ไปจอดไว้ เดี๋ยวมีพนักงานเขาเจ้าเอาไปทำความสะอาดให้บึดเดียวก็แล้ว นี่ตอนนี้ก็ไฟตกอีกได้นี่พี่น้องนั่งไปประมาณจักวิบุแหละละน้ำจังมันลงมาอีกนะ มันไฟมันตัดเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนล้างน้ำละเดี๋ยวก็เป่าลมแล้วก็แล้วล่ะ ได้ขั้นทั้งหน้าแล้วก็แม่นแล้วละออกไปละ เดนี่ก็แล้วแล้วบ่ได้ล้างข้างในมื้อนี้หน้ารถบ่ได้เปื้อนเนาะล้างแต่ข้างนอก ร้านนี้นี่นะมาแต่ละเทื่อ busy ขนาด แต่ว่ามื้อนี้แปลกโล่งเป็นโล่ง